สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเฮ้ยบ้านจ่ามันไม่ใช่วิวทิวทัศน์แบบนี้ ห้อง room หรือว่าห้องที่จ่าอยู่มันไม่ได้ setting แบบนี้ คือวันนี้จ่าได้มาอยู่โรงแรมฮิลตันนะครับ หน่วยของจ่าได้มีการมาประชุมในลาสเวกัส เพราะจ่าก็ได้ไลฟ์แล้วก็บอกเกริ่นๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามจ่าอยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปนี้จบไปแล้ว เดี๋ยวจ่าจะทำอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับบรรยากาศโรงแรมบรรยากาศการประชุมนะครับว่าเขาซีเรียสมากน้อยแค่ไหน ทางการมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันในคลิปต่อไป วันนี้จ่าขอทำคลิปสั้นๆนะครับ คุยกันเรื่อง ที่เป็นคำถามที่คิดว่า มันมันถูกถามมาเยอะนะ แล้วแล้วจ่าก็จะพูดใน ในมุมมองของของจ่านะครับนะโอเค คำถามที่ถูกถามประจำเลยครับ คือว่าจ่าคิดยังไงกับเมืองไทยซื้อ F สามสิบห้า
อย่าลืม
Subscribe
Subscribe ทั้งสองคน รักทั้งสองคน
เป็นการกำลังเปิด ตอนนี้ก็นี่ นี่กำลังเป็น ดูว่าเรือลำนี้ถูกสร้างมาหนึ่งค่ายนี้ยังหลงไหลความเป็น ทหารเรือมากน้อยแค่ไหน ต้องตามมาดูครับ หรือกำลังจะทำเดียวกันอยู่ จ่าเคยไลฟ์แล้วบอกความรู้สึกกับ F สามสิบห้า ไปแล้วนี่แต่ว่า นี่จ่าเขาทำแบบไลฟ์แบบทำเป็นทางการให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือ เป็นการคุยตกลงกันอยู่นะครับ แล้วจ่าคิดว่า ทุก ในในในทางทิศทางที่เดียวนี้กำลังไปเนี่ยกำลังไปได้สวยกำลังกำลังไปได้ดี กำลังกำลังโอเคทั้งทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ขายนะครับก็ก็เป็นไปทางที่ดีส่วนส่วนจ่าเนี่ยถ้าถามความรู้สึกของจ่าทหารอเมริกันเชื้อสายไทยอย่างกับจ่าเนี่ยจ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับจ่าก็ดีใจด้วยแอบดีใจด้วยแอบดีใจมากๆดีใจตรงที่เมืองไทยซื้อเหรอก็ อันนั้นจ่าไม่ออกความคิดเห็นตรงนั้นนะเพราะว่าเมืองไทยจะเลือกซื้อหรือไม่ซื้อหรือว่าจะเอาไปซื้ออะไรก็นั่นคือเรื่องของเมืองไทย เพราะว่าเพราะว่าจ่าก็ไม่สามารถไปตอบหรือให้ความคิดเห็นตรงนั้นได้ แต่ตรงที่จ่าอยากจะพูดถึงเนี่ยเรื่องดีถ้ามันเป็นไปจริงมันเป็นไปได้ มันต้องเข้าใจแบบนี้ครับ นะอันนี้นี่นี่คือมุมมองของจ่านะนะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปแล้วก็ทัวร์ลง <laughs> ก่อนที่เครื่องบินจะถูกส่งไปถึงเมืองไทยเนี่ย มันเป็นหลายปีเหมือนกัน หลายปีกว่าที่ เครื่องบินจะไปถึงมือ แล้ว กว่าที่ แล้วช่วงเวลาที่เครื่องบินเนี่ยกำลังถูก ถูกกำลังขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยก่อนที่จะส่งไปให้เมืองไทยนะ ถ้าถ้าถ้าเดียวมันมันมันตกลงกันหมดนะครับ คือก็จะมีพี่ๆน้องๆทั้งทหารชั้นสัญญาบัตรชั้นประทวนถูกส่งมาฝึกก่อนที่จะได้เครื่องบินด้วยซ้ำ อย่างที่จ่าพูดไปจ่าตื่นเต้นครับ จ่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าจะมีพี่น้องทหารไทยโดยเฉพาะทหารอากาศคงจะมาฝึกอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย แล้ว จ่าและน้องๆทหารอเมริกันเชื้อสายไทยที่อยู่ในอเมริกาหรือว่าอยู่ทั่วโลกเนี่ย เราเรามีอุดมการณ์ที่ที่มองคล้ายๆกันคือเราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดี เราเห็นธงชาติไทย มาอยู่ในกองทัพอเมริกาเพื่อเข้ามาฝึกไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ขอบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกสุดยอดบักกล้วยเต้เออมันคือขนาด มันเห็นธงชาติไทยที่เราโตหรือว่าเกิดมาตั้งแต่เด็กมาอยู่ในดินแดนนี้เราก็มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้น <laughs> ถ้าถามจ่าจ่าจะจะจ่าคงไม่มีคำตอบที่เป็นวิชาการหรือเป็นคำตอบที่เทคนิคอลนะครับที่สามารถว่าโอ้ยอย่างงุ้นอย่างงี้มันต้องสเปคนู้นสเปคนี้คือไม่เราตอบแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยโอ้ย คุณมาเราก็ดีใจคุณไปก็รีบๆกลับมาอีกเพราะเราคิดถึงพวกคุณเหลือเกินนะเพราะฉะนั้นคอนเซปต์นี้มัน work กับจ่าที่สุดเลยครับเพราะว่า พี่น้องทหารไทยจะมาฝึกนู่นฝึกนี่ฝึกโอ้ย จ่าตื่นเต้นนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ สิบห้า เนี่ยถ้ามันเป็นไปได้แล้วก็ตกลงไปในทางที่ดีทุกอย่างเดินหน้าโอ้ยตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่จะได้เจอพี่น้องทหารไทยที่ต้องมาฝึกที่นี่ เพราะว่าจ่าเชื่อเลยว่าทางกองทัพอเมริกาเขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ประเทศประเทศนั้นที่จะรับ เอฟ สามสิบห้า ไปเนี่ย <laughs> พร้อมพร้อมในการใช้พร้อมในการที่มี safety อ่าพร้อมที่สามารถเอาใช้งานจริงได้ไม่ว่า mission ต่างๆที่กองทัพนั้นจะเอาไปใช้อะไร make sure ว่า กองทัพนั้นจะพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นกองทัพอเมริกาเราโอ้ย สุดยอดละเขาต้องเขาต้อง เอ่อเขาต้องสอนเขาต้องฝึกทุกอย่างครับเพราะฉะนั้นตื่นเต้นและหวังว่าเดี๋ยวนี้จะเดินหน้าต่อไปนะครับพวกเราก็มาติดตามเดินไป ตามไปด้วยกันดูไปด้วยกันว่า เอฟ สามสิบห้า จะมีธงชาติไทยติดอยู่บน เอฟ สามสิบห้า แล้วบินลงจอด ในเมืองไทยอันนี้ต้องตามมาดูครับนะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง และจ๋าคิดว่า ทุกคนคงเคลียร์คงเข้าใจละเกี่ยวกับความรู้สึกของจ่า ในเรื่อง ในเรื่อง เอฟ สามสิบห้า นะครับ รู้แค่นี้จริงๆมากกว่านี้ก็คงไม่รู้ละ เผลอๆพี่น้องที่ทางบ้านคงจะรู้เรื่อง เอฟ สามสิบห้า มากกว่าจ่าด้วยซ้ำนะครับ เรื่องที่สอง มันอาจจะ มันมันอาจจะเป็นคำถามที่ ถามเยอะไหมก็เยอะอยู่แต่คงไม่เยอะเท่ากับ เอฟ สามสิบห้า เกี่ยวกับปัญหายูเครนนะครับ คือ ถ้าถามตัวจ่าในในใน ในแบบประสบการณ์ของตัวเองที่ได้ไปสงครามมาสองสงครามแล้วได้เห็นได้ประสบได้ ถึงแม้ตัวเองไม่ใช่เป็นสายบู๊นะครับแต่โดยการที่ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นเราซึมซับกับความสูญเสียและเสียหายทั้งสองฝ่ายนะครับก็ก็คิดและภาวนาว่าอย่าให้ได้มีสงครามเลย ภาวนาเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ จากมาจะมาพูดเรื่องปัญหายูเครนหรือว่ามีคนถามมาเยอะพอสมควร อเมริกามีบทบาทไหมก็มีนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นพันธมิตรหลายๆประเทศตรงนั้นแต่จะเชื่อว่าเนี่ยอเมริกาจะยกทัพแล้วไปตีทัพอะไรเงี้ย <laughs> ความเป็นไปได้จะให้อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่อเมริกาจะยกพลเข้าไปแล้วก็ ประกาศสงครามกับรัสเซียอะไรเงี้ยโอ้โห ไม่มี จะจะยังยังคิดว่ามันความเป็นไปได้ยังอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเป็นไปได้อยู่ที่น้อยมากๆน้อยน้อยมากๆน้อยมากเพราะว่าเพราะว่ามันมันยังมีอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์ฮอลแลนด์ต่างๆ อี ยู อ่ะ อี ยู เขาเขาดูแลตัวเขา เขาดูแลตัวเองของเขาได้ครับ จ่าเชื่อว่า อี ยู ก็มีพลังบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาจะ เคลียร์และแก้ปัญหายูเครนกับ รัสเซียนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อเมริกาจะยกทัพไปแบบสเกลใหญ่ๆแล้วก็ไปตีรัสเซียนี่คือ <laughs> คงไม่มีครับ <laughs> เพราะอเมริกาเขาคงคงคงไม่ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปตรงนั้นนะครับอาจจะส่งไปเพื่อเป็น support unit ไปช่วยดูแลหรือคลี่คลายหรือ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 วางอำนาจอะไรบางสิ่งบางอย่างอันนี้อันนี้จากก็ไม่รู้นะครับแต่แต่โดยการที่ว่าจะไปตีสงครามกับรัสเซียเลยนะ ไม่ไม่คงไม่เกิดขึ้นครับ อ่าแต่ต้องดูนานๆต้องดูยาวๆครับ จะเชื่อ ยี่สิบ ยี่สิบสองแล้วสงครามในระหว่างประเทศแล้วแล้วก็ยกระดับในเหมือนสงครามโลกเนี่ยคงไม่มีแล้วนะครับอาจจะมีระแคะระคายระเคืองกันนิดๆหน่อยๆแต่เดี๋ยวก็เคลียร์กันได้ครับใช้ทูตคุยกันใช้ใช้เหตุผลใช้ ประเทศเพื่อนบ้านพันธมิตรแล้วก็นั่งคุยกันนะครับ จ่าเชื่อว่าทุกอย่างมีทางออกหมด ขอย้ำอีกครั้งครับด้วยด้วยตัวเองที่ไปมาแล้วทั้งสงครามตึกถล่มและสงครามอิรักนะครับก็ ในในนามของทหารเราก็ไม่ไม่อยากให้มีสงคราม ขอให้จบทุกอย่างด้วยสันติโดยการนั่งคุยกันหรือไม่ก็นั่งโต๊ะ ชนแก้วกินเหล้ากันสนุกกว่าเยอะ <laughs> นั่งสงครามไปก็มีแต่สูญเสียนะครับโอเคพูดก็เยอะพูดก็แยะนะวันนี้จ่าก็มาพูดอยู่สองประเด็นต้องขอบคุณจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ไปจ่าจะไปเก็บบรรยากาศห้องนะครับโอ้โหบอกขอบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากถ้าดูวิวข้างหลังนี้ตอนนี้จ่าอยู่ชั้นที่สิบเจ็ดนะ ทหารอเมริกาเวลาเขามาอบรมมาฝึกก็ เอาให้เต็มที่เลยครับ อบรมเต็มที่พอตกเย็นก็ เอาเต็มที่เหมือนกัน ไม่ไม่ใช่เอาแบบนั้นนะครับเอาความสนุกเอาแบบท่องเที่ยวเอา <laughs> ตายละ เดี๋ยวตีความหมายผิดขออภัยครับภาษาไทยแข็ง แรงไม่มี เฮ้ยภาษาไทยไม่แข็งแรง <laughs> โอเคครับจากไปแล้วครับยังไงขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามาชมหลังๆนี้มีคนเข้ามาเยอะเลยครับต้องขอบคุณ ทุกกำลังใจทั้งคำติชมทั้งทั้ง ทั้งทั้งคำชื่นชมทุกอย่างครับจ่ารับฟังรับ รับฟังทุกคอมเมนต์และจ่าก็ตอบทุกคอมเมนต์วันนี้ยังไงจ่าขอตัวไปประชุมก่อนนะครับแล้วไงเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับผม